ขอบสิบเก้านะครับตัวนี้
เป็นขอบสิบเก้า
อ่าขอบสิบเก้าล้อสร้างขึ้นมา
ครับ อ่าฮะ
อ่าแล้วก็ยางก็เราก็ใช้เลือกเป็นอ่าสองสามห้าสี่สิบสิบเก้านะครับเนี่ย
อือฮึ
เพื่อ
โหยังก็เต็มเลยเนาะ
ให้ทิทเมนต์มันอ่าดูสวยงามต้องบอกอย่างนี้นะครับ
อ่าฮะ ดูสวยงามแล้วอย่างในส่วนของเบรกล่ะครับพี่เก่ง
เบรกตัวนี้เราใช้เป็นของ เอ เอส นะครับ
ครับ
หก pot
หก pot
อ่าหลังสี่ pot
อืม
อ่า
ก็เรียกได้ว่าลดน้ำหนักแบบนี้ใช้ความเร็วสูงเบรกแบบนี้เอาอยู่
ครับ อยู่แน่นอนครับผม
ที่ร้านเรามีบริการหมด
มีครับผม
เบรกล้อยางสีมีหมด
ครับผม
สนับสนุนรายการโดยโช้คอัพทีที ทีทีโช้คอัพโช้คอัพคุณภาพที่คุณเลือกได้ เสื้อสติกเกอร์ หมวก พร้อมจำหน่ายของแท้ใน inbox เท่านั้น
แค่วุ้นแค่วุ้นแค่วุ้นวงการต้องต้องบอกพิวสู่โลกแห่งความเร็วซิ่งสุดใจไม่มีใครเทียบแค่วุ้นวงการสุดยอดกระจอมมอเตอร์สปอร์ต
อยู่รถตู้นะครับ
อืม
แปดหมื่น บาทครับผมอ่ามาจากบกรถอีกหมื่นหนึ่งครับ
แปดหมื่นจบ อีกแล้ว
นี่มาจากแค่ผู้ลงการรถให้หมื่นหนึ่ง
พี่กูนี่ขยี้จริงๆเลย
ครับผม
ก็คือไงว่า สวัสดีครับเพื่อนครับอยู่ผมครับบกพิวแค่วุ้นวงการครับวันนี้พามาย่านพระรามสองครับกับอาณาจักรแต่งรถครบวงจรครับต้องบอกว่าที่นี่แม่งครบจริงใหญ่จริงและมาที่นี่เรียกว่าจบได้ทุกสิ่งอย่างไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในเครื่องยนต์ช่วงล่างโอ้ยสารพันสารเพครับผมอยู่นี่ครับคลังแม็กพระรามสองครับ พี่เก่ง
ครับสวัสดีครับ
พูดไม่ผิดนะ
ครับผม
อาณาจักรของแต่งรถที่มากเลยที่นี่และราคาเบาๆด้วย
ครับพี่ ครับผม
จับต้องได้
จับต้องได้แน่นอนครับ
นะ
ครับผม
พี่เก่งโอ้โหดูนี่ลูกค้ากำลังทำรถกันอยู่เลย
ครับผม
ไม่ใช่แค่ทำล้อทำยางเครื่องยนต์ทุกสิ่งอย่างเอาหมด
ครับ เอาหมดครับ
นะแต่แน่นอนแนวทางการตกแต่งของพี่เก่งนั้นเรียกได้ว่าหลากหลายมากรถเยอะมีทั้งมอเตอร์ไซค์เบนซินรถกระบะ
ครับผม ครับ ครับผม
รถตู้
รถตู้
เอส ยู วี
ครับ
ครบไหม
ครบครับ
<laughs> ให้ดูกันนี่ดีกว่าครับเพื่อนๆนี่คืออะไรครับพี่เก่ง
ครับผม ตัวนี้จะเป็นรถตู้ H วัน นะครับ
ฮุนได เอช วัน
ใช่ก็คือ
อือ
จะมาเลือกแต่งแนวสไตล์แบบว่า เอ่อซิ่งแอบ วี ไอ พี แล้วกันเนาะเขาบอกงี้เออก็ก็มีลายแบบซิ่งๆนะ
ซิ่งแอบวี ไอ พี ด้วย อ่าฮะ
แล้วก็ วี ไอ พี ก็จะเป็นพวกล้อพวกเอ่อเบรกแล้วก็สีอย่างเงี้ยครับ
ครับ อ่าแต่แน่นอนอ่ะตัวสีสันเดิมโรงงานไม่ใช่สีนี้แน่
อ่าใช่ครับตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้ของเดิมนะจะเป็นสีดำนะพี่
เออ อ๋อไม่สีดำอ๋อดูจากขอบประตู
นี่ อ่าในขอบประตูเป็นสีดำนะ
นี่ไงเพื่อนนะเออ
อันนี้จะเป็นเป็นการ
ชัดเจน
wrap wrap เอาใช่ wrap สติกเกอร์
เป็นการ wrap สติ๊กเกอร์ เออ
เปลี่ยนสีรถได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปนั่งทำสีใหม่
อ่าฮะ
ครับผม
เรียกได้ว่าการ wrap ลักษณะนี้ฝีมือต้องของจริง
ครับดูงานต่อบอกเลยว่า
อืม
เนียนเหมือนสีเลยถ้าถ้ามองนะครับ
นี่นะเพื่อนลองดูฮะ นี่คืองาน wrap สติ๊กเกอร์นะครับซึ่งเพื่อนๆในกลุ่ม
ครับผม
H1 เนี่ย ถ้าชอบแบบนี้ก็เรียกได้ว่าที่นี่ทำได้
จัดได้ครับ
เออ ราคาค่าตัวแพงไหมครับพวกนี้
ก็ wrap อยู่หกหมื่นแต่ถ้ามาจากวุ้นวงการลดได้หมื่นหนึ่งนะครับ
หมื่นหนึ่ง
ใช่ครับ
เอาให้ดี
จริงครับ
หูหนุ่มการเป็นช่องทาง YouTube หรือ TikTok ได้หมด
ได้หมดบอกมาจากแค่วุ้นวงการใช่ครับ
เพจเราเออ เป็น body นี้นั้นเพื่อนนะนี่คือ
body นี้
H1 นะครับซึ่งพวกสติ๊กเกอร์ข้างรถแบบนี้ก็ทำได้หมด
อ่า น่าได้หมดเลยนี่ออกลายออกแบบได้เลยตามที่ลูกค้าต้องการนะ
เอองั้นถามหน่อยอะพี่
อ่า
ด้วยตัวงานสติ๊กเกอร์นี่มันเป็นอย่างดีไหมครับ เป็นเกรดอะไรพอจะบอกได้ไหมหรือยังไง
อ่า P อันนี้ พี วี ซี นะ ตัวนี้เป็นเกรดอย่างดีนะครับผมใช้เกรดอย่างดีเลย
ครับ อ่าฮะ เออ
นะครับ ก็คือยืดหยุ่นแล้วก็สีเนี่ยที่เวลาเรา wrap ไปถ้าบางคนเจอนะจะบอกส่วนใหญ่จะเจอ
ครับ อืม
ว่าเฮ้ยลอกสติกเกอร์ออกเนี่ยแล้วสีรถชอบหลุด
อืม
ตามมา ผมบอกเลยสีของผมไม่มีนะครับ
อืม ไม่มีหลุด
ไม่มีหลุดเป็นถนอมสีด้วย แล้วก็เวลาเราลอกออกสีเดิมยังชัดเจนชัดแจ๋วนะครับ
ครับ ยังดีอยู่
ยังดีอยู่ครับผม
ก็เรียกว่ารักษาสีเดิมได้ด้วย
รักษาสีเดิมได้ด้วย
เออแต่ที่แน่ครับ ด้วยทรงรถแบบนี้สีสันสวยงามแบบนี้
ครับ
ล้อยางอย่าง โอ้โห ดูสิ
ครับผม
ให้มันแอปอย่างนี้ อธิบายหน่อยพี่เก่ง
อ่าตัวนี้จะเป็นนะครับ เป็นถุงลมนะเป็นถุงลมนะครับ
ครับ
ก็คือใช้ร่วมกับโช้คนั่นแหละ
อืม
อ่า ก็คือถุงลมหน้าและหลังนะครับ ตัวนี้จริงๆมันจะเป็นขอบ สิบแปด นะตอนที่ใส่อยู่แต่อยากได้ทิทเมนต์ที่แบบว่าให้มันดูเต็มนะครับ
อือหือ
ก็เลยอ่าสั่งกัดล้อขึ้นมา
นี่คือ นี่คือล้อสร้างเหรอ
ล้อสร้างครับ
โอ้ดูฮะเพื่อนฮะ
ครับ
เออฮะดูเลยฮะนี่ฮะ
อ่า เป็นขอบสิบเก้า นะครับ ตัวนี้
เป็นขอบสิบเก้า
อ่า ขอบ สิบเก้าล้อสร้างขึ้นมา
ครับ เออฮะ
อ่า แล้วก็ยางก็เราก็ใช้เลือกเป็น อ่า สองสามห้า สี่สิบ สิบเก้า นะครับเนี่ย
อือฮึ
อืม เพื่อ
โหแล้วก็เต็มเลยนะ
ให้ทิทเมนต์มันอ่าดูสวยงาม
เออฮะ
ต้องบอกอย่างนี้นะครับ
ดูสวยงาม แล้วอย่างในส่วนของเบรกล่ะครับพี่เก่ง
เบรกตัวนี้เรา อ่า ใช้เป็นของ เอส นะครับ
ครับ
หก pot
หก pot
อ่า หลัง สี่ pot
อืม
อ่า
ก็เรียกได้ว่าลดน้ำหนักแบบนี้ใช้ความเร็วสูงเบรกแบบนี้เอาอยู่
ครับ อยู่แน่นอนครับผม
ที่ร้านเรามีบริการหมด
มีครับผม
เบรกล้อยางสีมีหมด
ครับผม
โอ้โหเพื่อนนะนี่ฮะนี่เอาแบบออเดิร์ฟก่อนนะพี่เก่งอยากดูหน่อยทรงรถเมื่อกี้เฉลี่ยวมาไม่ว่าจะเป็นข้างข้างด้านหน้า
อ่าเดี๋ยว อ่า อ่า ตัวนี้จะเป็น part นะครับ
มีหมดเลยเหรอ
อ่า part รอบคันของ H วัน นะ ก็คือมีด้านข้าง
อ๋อ
มีด้านหน้า
อ๋อ
อ่า เนี่ยครับ
นี่ฮะลองดูเพื่อนนะฮะ
เป็นงาน
เรียก
คาร์บอน
งานคาร์บอน
อ่า งานคาร์บอน
ก็เรียกได้ว่าเพิ่มมิติตัวรถได้อย่างดี
ใช่ใช่ก็คือจากว่ามันทำให้รถดูมีทิทเมนต์ที่สวย ดูต่ำ
อืม
โดยที่บอกว่าไม่ต้องไปโหลดอะไรมันเยอะ
อืม
อ่า มันสามารถทำให้รถต่ำได้ครับ
และถ้าเกิดรถมันเตี้ยขนาดนี้ทุกสิ่งอย่างแน่นอนเห็นบอกเป็นถุงลมถุงลมจริงเปล่า
ครับ อ่า นี่เดี๋ยวพี่พี่ฟิวอ่าดู
ไหนลองดูยังไง
อันนี้จะเป็นถุงลม
อ่าเนี่ยฮะ
นี่นะฮะ
ไป
อ่ายกขึ้นนะครับ
เออเว้ย
แค่นี้
เออ
แล้วก็ด้านหลังเราก็อยากได้ทิทเมนต์หน่อยเราก็ยกขึ้นนะครับนี่ นี่ครับ
โอ้นี่หลังก็ยกขึ้นมาแล้ว
ยกขึ้นแล้วครับเนี่ย
อ๋อเอาไหนกองให้ดูหน่อยกองให้ดูหน่อยขอดูกองหน่อย
อ่ากอง
กองได้ไหมเออ
กองพร้อมกันเลยครับ
โอ้ดูฮะ
ลงพร้อมกันเลย
โอ้โหยังรอ
อ่าอันนี้
หล่อเลย
อันนี้จะเป็น
ว้าว
ถุงลมสี่วาล์วใหญ่นะพี่ลงลงพร้อมกันได้ขึ้นพร้อมกันได้นะ
อ่าฮะ เออ
อ่าหรือจะลงหน้าอย่างเดียวหลังอย่างเดียวแยกได้ระบบหมดนะฮะตัวนี้
เออ ได้หมด
ได้หมดครับผม
รับติดตั้งไหม
รับครับ
มีหมด
มีหมดครับ
ราคาค่าตัวเป็นไงหรือยังไง
ถุงลมตัวนี้ชุดนี้วาล์วใหญ่ผมรับทำอยู่รถตู้นะครับแปดหมื่น
อืม
บาทครับผมอ่ามาจากบก.ลดอีกหมื่นหนึ่งครับ
แปดหมื่นจบ อีกแล้ว
นี่มาจากแค่ผู้ต้องการลดให้หมื่นหนึ่ง
มีกูนี่กระยี่จริงๆเลย
ครับผม
ก็คือไงว่าตัวงานมีรับประกันอยู่แล้ว
รับประกันครับมีรับประกันนะครับ
อือหือ ลักษณะการขับขี่แน่นอนนิ่มนวล
นิ่มนวลบอกเลยว่า feeling ถ้าให้คิดถึงนี้นะครับใครเคยนั่งรถทัวร์นะครับอ่าก็คือความนุ่มนวลได้แบบนั้นแต่ไม่โยนแบบนั้นนะเพราะว่ารถเรามันมันไม่ได้สูงนะครับรถเราแต่ด้วยความนิ่มเอา
อืม อืม ครับ
feeling รถทัวร์ไปได้เลยครับ
ได้เลยเรียนนั่งสบาย
ครับอ่านั่งสบายนะครับผม
นี่นะเพื่อนนะนี่คือในส่วนของ Hyundai H วัน กับการตกแต่งสวยงามแบบนี้
ครับ
ที่พูดไปนี่ก็คือ คลังแม็กพระรามสองรับจบได้หมดแต่ที่แน่ไม่ได้มีแค่นี้ใช่ไหมพี่เก่ง
อ่า ครับผมไม่ได้มีแค่นี้
เห็นว่านี่อีกโอ้โหนี่คือเหล่าบรรดาอะไรเนี่ยห้องติดฟิล์ม
ก็ ครับอันนี้เป็นห้องติดฟิล์มอ่าห้องติดฟิล์มเคลือบแก้ว
เคลือบแก้ว เออฮะ เออเอาคันเหลืองเอาคันเหลืองก่อนนี่ก็ wrap เป็นงาน
อันนี้อันนี้สีเดิมไม่ได้แรปครับ
อ๋อนี่สีเดิม
สีเดิมสีเดิม
โอ้โหดูฮะ
อันนี้รถรถมันเก่าหลายปีแล้ว
นี่มันคือรุ่นอะไร
อ่าเป็นโตโยต้า เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ ครับ
เอ็ม อาร์ เอส
อ่าแต่ไป part พอร์ตทั้งคัน
มาก่อน กัน
part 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 พอร์ต body ทั้งคันเนี่ยอ่านี่เป็นเป็นพอร์ตนะ
เอาละ โอ้ดีไปนะเออดูฮะเอาสรรหา
อ่า อ่าครับ
งานแปลงงานแต่ง
อ่า
เอาสรรหา
อ่าครับ
งานแปลงงานแต่งชอบ
งาน custom งานสร้างอะไรพวกนี้ครับเราเราเราก็พอทำได้ครับต้องบอกงี้
เอาหมด เออเอาฟิล์มทุกสิ่งอย่างการเคลือบแก้วทำสีที่นี่หมด
ใช่ใช่ฟิล์มเราก็มีเนี่ยอย่างฟิล์มเราก็จะมีฟิล์มจากอเมริกากับฟิล์มญี่ปุ่น
นู่นนะเพื่อนนะ อ๋อมีไว้ดูแลเลย
นะครับ แล้วก็มีการรับประกันทุกทุกชิ้นงานของเราจากที่ร้านเนี่ย
อือหือ
มีรับประกันให้นะครับ
โอ้ดูฮะเออเป็นห้องเก็บกันฝุ่นอย่างดี
อ่า ใช่ครับ
อยู่ในห้องแอร์
อ่าห้องแอร์อย่างเงี้ยก็จะเป็นฟิล์มเซรามิก
อ่านี่เพื่อนลองดูฮะ
อ่าฟิล์มฟิล์มเซรามิกสีฟ้าอย่างเงี้ย
โอ้ออกเขียวๆสวยเนาะ
นะก็ อ่าเนี่ยครับ
เออ
คือกันแดดกันกันร้อนได้ด้วยแล้วก็สวยงามด้วยนะครับ
ครับ อืม
กันร้อนได้ด้วยสวยงามด้วย
ครบเลยอ่ะ
ครับผม
ไม่เก่งแล้วมอทรงมอไซค์นี่ยังไง
อ๋อนี่เป็นความชอบครับพี่ชอบส่วนส่วนตัวโอ้ต้านไม่ไหวมอไซค์ชั่วโมงนี้มาแรงน่าดู
ความชอบ อีกแล้วเหรอ
จับต้องไม่ทันอ่ะเดี๋ยวพอเล่นสองจังหวะเดี๋ยวสี่จังหวะมาพอสี่จังหวะมาเดี๋ยวอะไรนะสายพานมา โอ้โหพี่ไม่ไหว
ซื้อไม่วันแล้ว
โอ้ตามไม่ทันแต่ก็ชอบนะผมชอบอะไรที่เป็นความเร็วชอบหมด
เออฮะ ในเมื่อการตกแต่งขนาดนี้รถกระบะก็รับ wrap ถูกไหมครับจริงๆแล้วแต่นี่คือสีจริง
ครับผม รับครับ อ่านี่สีจริง
อ่าแต่ว่า wrap ได้
รับได้
เริ่มเท่าไหร่สำหรับกระบะ
กระบะเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าพัน
เออฮะ
และเปลี่ยนสี
แล้วเปลี่ยนสี
ใครที่บอกว่าเสียดายสีเดิม
อืม
เวลาเกิดแบบเบื่ออยากจะเปลี่ยนรถอยากจะขายรถเนี่ยราคาไม่ตกเพราะสีเดิมเงี้ยก็ไปแลกเปลี่ยนสีได้
ครับ อืม
นะครับมามาที่ผมได้เลย
นี่เลยแล้วส่วนใครที่ชอบงานห้องเครื่องพี่เก่งก็จัดได้แบบนี้
อ่า อ่าก็เป็นพวกเนี่ยครับอินเตอร์เก็บสายไฟอะไรพวกเนี้ย
ได้หมดเลย ครบ
เนี่ยเนี่ยตามเนี้ยผมผมรับทำ
เพราะว่าพี่เก่งเองเขาเป็นคนเล่นรถด้วยนะเพื่อนครับรถแข่งเขาก็มีนะฮะเล่นทุกอย่างแล้วพี่ชายคนนี้แล้วที่สำคัญคือที่นี่เขาครบครันอย่างที่ผมบอกตอนต้นนี่คือในส่วนของกระบะนะเพื่อนๆนะชาวกระบะก็ลองดูไว้เพิ่มเติมแล้วกัน
ครับ
นี่ฮะรับหมดจบทุกอย่าง <laughs> และที่เราเห็นมาอะไรเนี่ยเสืออะไรนะนี่ทำกันเป็นลายขนาดนี้เลยเลย
อ่าอันนี้อันนี้ต้องบอกนะ
ฮะ
มันมีคนบอกว่ารับ paint ไหมอันนี้คือ paint paint นะ
เออนี่งานเพ้นท์นี่ว่าเออ
คือคือเนี่ยใครที่อยาก paint ลายรถเนี่ยไม่ได้เป็นสติกเกอร์นะไม่ได้อันเนี้ยผมรับ
อ่ะฮะ
paint นะมอเตอร์ไซค์เออถ้าคันเล็กๆแบบเนี้ยผมรับ paint คันละหมื่นห้านะ
ตลกถูกจัง
จริงพี่เนี่ย paint เนี่ยเอาออกลายออกแบบลายมาเลยผม paint ให้
อยากได้ลายไหนบอก
บอก
ดูฮะนี่งานเพ้นท์นะเพื่อนนะ
อ่า paint นะ
ว้าวเออเจ๋งเว้ย
นี่ครับพี่เป็นลายกุชชี่เราเราเป็นคนชอบกุชชี่อยู่แล้ว
<laughs> ลายกุชชี่
ถ้าถ้าใครย้อนไปสักห้าปีที่แล้วเนาะจะเห็นเสือกุชชี่มีอยู่คันหนึ่ง
เห็นผมเห็น
เป็นอ่าเป็นกระบะ
ใช่รถที่พี่ชอบไปวิ่งอ่ะ
อ่าสี่ อ่านั่นแหละครับเนี่ยเรา
เออนี่
เราก็เลยเฮ้ยยังคิดถึงเขาอยู่เราก็เลยเอามอเตอร์ไซค์มาเดี๋ยวมีโครงการอาจจะเปลี่ยนคันนี้แหละเป็นกุชชี่นะเดี๋ยวต้องดูก่อนอาจจะเปลี่ยนนะต้องบอกก่อนฝากติดตามไว้ด้วยนะ
คันน้ำเงิน อาจจะเปลี่ยนเป็นกุชชี่ โอ้จริงๆเลย
ครับผม
อ้าวนี่ก็คือในส่วนของโซนด้านหน้าร้านอยู่แล้ว
ใช่ครับผม
เรามีทุกสิ่งอย่างล้อยางเรียกได้ครบคันหลายบากหลากหลายแบรนด์
อ่า ครับผม
แน่นอนหันมาเจอคันนี้หน่อยพี่เก่งรถ เอสยู
ก็
วี ที่บอกตอนต้น
ใช่ครับตัวนี้จะเป็นรถที่ผมใช้เองทุกวันเลยก็คือเป็นรถตัวอย่างให้ลูกค้าดูใครที่ขับ
อ่าฮะ
เอส ยู วี
ครับ
แล้วไม่รู้จะแต่งรถสไตล์ไหนให้ออกมาดู smart ออกมาดูเท่แต่งอะไรให้มันดูดีอ่ะ
อืม ครับ
ผมก็เลยแต่งรถตัวเองเนี่ย เป็นแนวทางให้ลูกค้าดูแต่ไม่จำเป็นต้องแต่งเหมือนผมนะต้องบอกว่าอย่างพวกนี้ผมใส่ขอบยี่สิบ
อืม ครับ
เอ่อยางโตโย
ครับ
อ่านะครับแล้วก็ เบรกเนี้ยเราก็ใช้เมมโบ
อืม
อ่าคือรถพวกนี้ต้องบอกก่อนทำไมต้องใช้เบรกใหญ่กันนะงั้นเพราะบอกเลยว่า เอส ยู วี เนี่ยมันเป็นรถที่ใช้ความเร็วสูงต้องบอกรถแล้วมีน้ำหนักที่เยอะ
ครับ อืม
เลยจำเป็นต้องใช้เบรกดีๆหน่อยนะมันมัน safety ตัวเราด้วยกับครอบครัวใช่ใช่
ความปลอดภัยสำคัญ พี่เก่งครับราคาเบรกเริ่มต้นที่นี่พวกเบรกแต่งเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับขอราคาเริ่มต้น
อ่าตัวนี้ถ้าเป็นของใหม่ เอ พี ผมเริ่มต้นสี่ pot อยู่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
ไม่แพงเลย
อ่าแล้วก็ถ้าเป็นอ่าหก pot จะอยู่ที่ เอ พี นะ
ครับ
จะอยู่ที่อ่า สามหมื่นห้าพัน
อืม
อ่าแล้วถ้าเป็นพวกงาน custom ก็คือแท้ญี่ปุ่นแต่เป็น
อ่า
custom ขึ้นมาใหม่
เอามาบิ้ว
เอามาบิวอ่าอันเนี้ยจานใหม่แต่เบรกบิวแต่แท้ก็อยู่ประมาณ
เออใช่
สี่หมื่นกว่าบาทนะครับ
ไม่ได้แพงเลย
อ่า
เออนี่ครับเพื่อนครับนี่คือ คลังแม็กพระรามสองครบครันเรื่องอะไหล่แต่งมองไปแบบสามร้อยหกสิบนะเพื่อนนะลองดูแล้วกันนะผมบอกเลยว่าที่มาที่นี่ที่เดียวจบถูกต้องไหมพี่เก่ง
ใช่ครับผม
ร้านอะไหล่ทุกสิ่งอย่างมีบริการ
นี่นี่
ราคาล้อยางเป็นไงบ้างสิบแปดพร้อมยางตอนนี้มีโปรไหมหรือยังไง
ตอนนี้ตอนนี้เราทำโปรเนี่ยช่วงปีใหม่ผมจัดให้ลูกค้าเลยเนี่ยตอนนี้
ทำโปร เออ เออ
หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยบาทแม็กใหม่ยางใหม่ใช่ใช่
เฮ้ย ล้อยางอะนะ จริงปะเนี่ย
จริงครับ
สิบแปดเนี่ยนะ
สิบแปดครับ
เหรอ
อ่าเพราะว่าเราใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วเราคืนกำไรให้ลูกค้า
อ่า
คือลูกค้าก็มาอุดหนุนที่ร้านเราเยอะมากเราก็เลยว่าเฮ้ยเป็นของขวัญปีใหม่ไปละกันก็คือลดราคานะครับ
อ่า
บอกเลยว่ากำไรผมมีแหละแต่บางไม่เป็นไรผมผมรับได้ครับอืม
ทุกคนได้เรียกว่าได้ได้ชอบได้ทำสิ่งที่ชอบกัน
อ่าใช่ครับผม
โอ้นี่ครับพี่เก่งครับงั้นบอกเพื่อนหน่อยฮะช่องทางติดต่อแล้วก็สาขาไหนยังไงบ้างกับคลังแม็กพระรามสอง
ครับ อ่าตอนนี้คลังแม็กของเรามีทั้งหมดนะครับสี่สาขานะครับก็จะมีสาขาที่เราถ่ายทำนี่หนึ่งสาขาคือสาขาสแกงามนะครับสาขาที่สองนะครับอยู่ใกล้ๆกันอยู่บางกะดีนะครับแล้วก็สาขาที่สามอยู่ที่อ่างทอง
ครับ อืม
สาขาที่สี่น้องใหม่อยู่ลพบุรี
โอ้
นะครับมีสี่สาขานะครับใกล้ที่ไหนไปที่นั่นนะครับช่องทางติดต่อผมก็คือเบอร์โทรผมเองก่อนนะครับศูนย์หกสาม
ย เออ อ่าฮะ
เจ็ดศูนย์สาม สามศูนย์แปดศูนย์แล้วก็เพจนะครับพิมพ์ได้เลยว่าคลังแม็กพระรามสองนะครับก็ขึ้นได้เลยนะครับก็จะมีช่อง
ครับ อืม
TikTok ด้วยนะครับก็ฝากติดตามด้วยชื่อคลังแม็กพระรามสองเหมือนกันนะครับใครที่สนใจก็เข้าไปคอมเมนต์เข้าไปถามได้
ครับ ครบเลย อ่าฮะอันไหนทิ้งท้ายผมหน่อยกันจะปีใหม่แล้วอวยพรปีใหม่หน่อยเร็ว
ครับผม นะครับก็ บอกเลยนะปีใหม่ปีนี้นะครับก็ขอให้นะครับทุกคนนะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับบอกเลยสองปีที่ผ่านมาทุกคนเจ็บเจ็บมาเยอะนะครับปีหน้าขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆนะครับจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะครับขอให้สมหวังทุกการขอบคุณครับ
โอ้ยขอบคุณครับพี่เก่ง
ครับผม
คอมเมนต์อย่างสุภาพทุกอย่างดีเองขอบคุณครับโอ้โหสุดยอดเลย
Are you ready?